วันนี้มาที่โรงพยาบาลนะคะ ตรวจ Memogram เช็คประจำปีแป๊บ สวยแล้วเห็นไหม ตัดโดยพี่หนุ่ม ตัดผมกับพี่หนุ่มนี่รู้จักกันมา 20 ปีแล้ว ก็กลับมาตัดอีก ก็ไม่เคยผิดหวัง สวยเหมือนเดิม วิ่ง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 